ดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดก็สวยงามไหมหรือว่าการ rebound ครั้งนี้เป็น
เมื่อเช้า
rebound แบบไหนคะ
เมื่อเช้าเราแนะนำให้ให้ให้ทยอยขายนะครับ
ยังให้ทยอยขายอยู่
เอ่อหุ้นขึ้นนะฮะ
ค่ะ
volume เยอะมากวันนี้นะครับ
ค่ะ
คงคงถึงคงสูงเป็นประวัติการ volume นะฮะ
ค่ะ
นะครับมีมี big lot ไหมครับ
ไม่มีไม่รู้ไม่ได้ดู
เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ
เสียงดังหน่อยค่ะน้องจังเทคนิคค่ะ พี่ไม่ได้ยินเลย
เอ่อไม่มี big lot เลยนะครับเป็นการเทรดในตลาดทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วหุ้นที่ขึ้นมาก็คือหุ้นอาจจะตามมาจากฮ่องกงนะครับเงินอาจจะตามมาจากฮ่องกงนะฮะ หุ้นที่เล่นก็จะเป็น I ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Intouch True ทีจี
ค่ะ
ซี ไอ เอ็ม ดีเอ็กซ์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้น ในประเทศหมดเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นหุ้นที่มันขึ้นมาสมมติว่าเรามีหุ้น
แล้วเป็นหุ้นในประเทศ
หุ้น ยู เอ็ม ไอ อยู่เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องทยอยขายนะฮะ เพราะมันขึ้นมาเยอะมากนะครับผมให้ดูงี้นะครับยู
มันมีสัญญาณขายหรือว่าขายเพราะมันขึ้นมาแรงค่ะ
เอ็มไอนะครับ อ่าพอพอมันขึ้นมาแล้วเราทยอยขายผมผมอธิบายนิดนึงก่อนนะ
ค่ะ
ว่า ว่าที่มันขึ้นมามันจะขึ้นวันนี้มันขึ้นสามตัวเลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็น ยู เอ็ม ไอ ที จี ซี ไอ และ อาร์ ซี ไอ นะฮะ
ค่ะ
คือกระเบื้องทั้งสามกระเบื้องเลย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าขึ้นด้วยเหตุอะไรนะครับเมื่อวาน พี อี ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ วันนี้ พี อี ขณะนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ด นะฮะ อันนี้ถ้าจะเล่นไม่ให้ติดไม่ให้ติดไม่ถึงว่าในความหมายของตลาดนะฮะที่บอกว่าหุ้นหุ้น
ค่ะ
พี อี เกินเกินสี่สิบใช่ไหมครับ
ถึงเท่าแคช
คือหุ้นที่มีปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ถ้า ยู เอ็ม ไอ จะไม่มีปัญหา พี อี สี่สิบ ก็เล่นได้แค่ห้า
อ๋อ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้บอกว่ามันต้องไปนะเพราะว่าการคิดแบบนี้มันเป็นการคิดแบบผิดหลักการอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ากำไรของบริษัทอาจจะโตนะครับแค่ปีเดียว
ค่ะ
มาดูตัว ที จี ซี ไอ นะครับเมื่อวาน พี อี ยี่สิบสอง นะฮะราคาอยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบวันนี้ขึ้นไปสูงสุดแปดบาทสามสิบห้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า พี อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามสอง นะฮะอันนี้
ยี่สิบแปดจุดสามสอง ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเล่นไม่ให้ติด cash balance นะฮะก็เล่นได้ถึง สิบเอ็ดบาทแปดสิบ พี อี สี่สิบ
ค่ะ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ
นะครับ
เล่นได้ไม่เกิน
ผมไม่ได้บอกมันต้องเล่นสี่สิบนะแต่ไม่ถึงว่าเอาจะได้ไม่มีปัญหาไง
ค่ะ
พอไม่ถึงสี่สิบถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้ราคาตามนี้นะครับถ้าจะเอา พี อี มาตั้งนะครับส่วนอาร์
ค่ะ
ซี ไอ นะครับขาดทุนอยู่นะคิด พี อี ไม่ได้นะฮะ
อ๋อ อาร์ ซี ไอ ขาดทุนวันนี้ซิลลิ่งทำไมอ่ะ
เอาก็นั่นไง
ได้กำไรหรือเปล่า
เอาผมไม่ทราบเหมือนกันว่าวิธีการเอา
ค่ะ
พี อี มาคิดแล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเล่นมันเหมือนกับว่าการบอกว่าการบอกว่าหุ้นที่มี พี อี เกินสี่สิบมีปัญหาก็ไม่ถึงว่าถ้าไม่เกินก็ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราเคยเจอแบบนี้นะครับเมื่อเมื่อรอบก่อนเมื่อสองปีที่แล้วมีหุ้นอยู่สองตัวนะฮะ
ค่ะ
คือหุ้น พี ที แอล กับเอ
โพลี
เจ นะฮะ
โพลีเพล็ก เอเจ
เอ่อกำไรโตแบบเนี้ยนะครับโตปีเดียวราคาขึ้นไปสี่สิบสามแล้วเดี๋ยวนี้เหลือสิบบาทนะฮะ
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่
คือเวลาเวลาเวลาเราดูเนี่ยนะครับในตลาดที่มันเป็นบูริชเนี่ยเราต้องเราต้อง เราต้องดูความเสี่ยงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าใครมาไล่ซื้อแถวๆนี้คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยง
อ่า อาจจะติดบริเวณสูง
นะครับ ใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอ่าก็ต้องก็ต้องไม่ซื้อเยอะ
ค่ะค่ะ
นะครับหรือขึ้นมาก็ต้องขายไป
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทยอยขายแบ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ก็ถ้า
อันนี้คือภาพรวมๆของตลาดเว้นแต่ว่าถ้าคุณ
เออ
stop loss เป็นอะไรเป็นเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับตลาดจะเล่นเร็วมากอย่างเมื่อวานคุณซื้อเซ็นทรัลมาโรงแรมเซ็นทรัลคือเซ็นเทลขึ้นไปสี่สิบคุณไม่ขายตัวนี้สามสิบแปดละ
อืม
เร็วมากนะครับ
หายไปเลยเนาะ
คุณเทรดทันไหมหรือว่า ที จี ซี ไอ นะครับคุณไปไล่ซื้อนะครับแปดบาทสามสิบห้าตอนนี้เหลือเจ็ดบาทหกสิบนะคุณขาดทุนสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
คุณ stop แล้วเป็นไหมคุณเล่นเป็นไหม
ขึ้นแรงลงแรง เออ
ถ้าไม่เป็นทำไงคุณม่อนฮะ
ค่ะ
พื้นๆฮะแบงค์ใหญ่เห็นไหมครับ บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี นะครับ
ค่ะ
วันนี้มี Advance มี ดี แท็ก ขึ้นด้วยถูกไหมครับ Intouch ขึ้นด้วยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หุ้นแบบเนี้ยมันปลอดภัย
อืม
นะครับเพราะ พี อี มันต่ำนะฮะ
ค่ะ
แต่มันมันแบบว่ามันรำคาญอ่ะ
มันขึ้นช้า
คือคือพอเล่นไปแล้วมันรำคาญทำไมมันไม่ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ต้องดูประเมินตัวเองนะฮะว่าตลาดขนาดเนี้ยเขาทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
แล้วเราอ่ะมีความสามารถที่จะไปเอากับเขาไหม
ค่ะ
นะครับเราก็มีลูกค้าซื้อซื้ออ่า ยู เอ็ม ไอ มาตั้งแต่หกบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็บอกว่าถ้าท่านี้ก็ต้องขายนะฮะ
อืม ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วเนาะ สามสิบ กว่าบาทละ
กำไรแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงรอขายพวกนี้ลงไปฟอร์นึงก็ยังได้
อืม อืมใช่
คือมันกำไรไงแต่แต่ต้องขายนะฮะ
มันได้ได้ อืม อืม
เพราะว่าไม่ไม่มีเหตุผลในการขึ้นแรงๆแบบนี้นะครับคือจะเอามาวัดบอกว่า พี อี สี่สิบ ตลาดให้เล่นถึง พี อี สี่สิบ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
คงเข้าใจผิดนะครับคือเข้าใจเรื่องของธุรกิจผิดแล้วธุรกิจเนี่ยมันต้องมีกำไรต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะไม่ใช่มาพีคแล้วก็จบเลย
ไม่ใช่กำไรปีเดียว นะครับ
อืม แล้วก็มาล่อตาม
ก็ให้ระมัดระวัง
มันล่อตามมาสองเดือนแล้วนะคะพี่ มันยืนให้สองเดือน
อ่ะมันเกมเดียวกันเลยตอนที่ตอนที่วันหนึ่งลูกค้าเนี่ยที่เขาเล่นโพลีเพคเนี่ยเขาก็เดินมาถามผม
ค่ะ
สามเอ็ดบาทเนี่ยเขาดีใจมากนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเล่นขึ้นไปสี่สิบนะผมบอกกูก็เล่นไปสิ
อา อืม
นะครับเสร็จแล้วเขาขายไปที่สี่สิบแล้วก็ลงมาซื้อสามสิบแล้ววันนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะ
อ้าว เหรอ
ก็ติดอยู่นะฮะ
ก็ติดเลยเนาะ
คุณเล่นเป็นหรือเปล่านะฮะ
เออมันเคยได้นะ มันก็เลยยังต้องกลับไปเอามันอีก
ใช่มันจะติดตอนลงอ่ะนะฮะหุ้นการที่จะทำให้ให้กำไรของบริษัทมันโตปีเดียวเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันทำได้มันทำง่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ทำให้โตต่อเนื่องเหมือน ซี พี โอ เนี่ย
ค่ะ
นะครับต่อเนื่องหรือเหมือนอินทัชเนี่ยต่อเนื่องหลายๆปีเนี่ยมันทำยากนะ
ค่ะ อืม ๆ ๆ มันต้องสร้างกันจริง
นะครับ
ๆ
ใช่ผมไม่ได้มาขัดลาภใครนะครับ
ต้องมีเงินด้วย ค่ะ
คือจริงๆแล้วลูกค้าเราก็เล่นเก็งกำไรหุ้นพวกนี้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะมันได้นะ
แล้วก็เราก็บอกว่าคุณต้องรับรับความเสี่ยงกันเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ที่ฟังจากรายการเราเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่านะครับเราก็พยายามให้ให้ทั้งสองด้านคือทั้งด้าน กำไรด้วย
ค่ะ
แล้วก็ให้รู้เรื่องความเสี่ยงด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องรู้สองเรื่องนี้คือคือทั้ง risk ทั้ง return นะครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้ตลาดอาจจะเป็นอีกม้วนหนึ่งก็ได้
ค่ะวันนี้บวกหนักใช่ไหมคะบวกขึ้นมา
ใช่มันบวกมาเยอะแล้วก็ volume มันเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดตลาด
ค่ะ
volume หกหมื่นสองนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็น volume ที่แบบว่าเมื่อเช้าที่ที่คุณม่อนบอกผมว่าฝรั่งเขาแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนที่ไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วให้ซื้อหุ้นอะไรนะครับ
ตัวในประเทศค่ะ
ในประเทศเขาไม่ได้บอกว่าตัวไหนใช่ไหมครับตัวในประเทศ
ค่ะค่ะ
เขาไม่ถึงอินทัชนี่ฮะ
อ๋ออินทัชใช่ใช่เนาะเห็นเห็นอยู่ค่ะ
อินทัชเป็นเป็นในประเทศนะฮะ
แต่ไม่พวกฝรั่งสถาบันก็ซื้อเยอะนะคะ
นะครับ แบงก์นี่ก็เป็นในประเทศนะครับฝรั่งอาจจะกลับมาจากฮ่องกงไงฮะ
อืมอืมอืม
ที่ที่เขาไปไปไปโชว์ที่ฮ่องกงไงฮะ
อ๋อไปโชว์แล้วโชว์
ใช่ นะครับ
แล้วซื้อหุ้นอะไรกลับบ้านไหมคะวันนี้
ซื้อหุ้นอะไรกลับบ้านก็คือหุ้นที่ที่วันนี้ผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ย คือตั้งดูก่อน
ค่ะ
เพราะ volume ตลาดมันสูงในขณะที่รัฐในขณะที่ index ไม่ได้ทำ new high นะฮะพรุ่งนี้วันนี้อาจจะเป็นแรงซื้อ
ค่ะ
ที่เขาเข้ามาวันสุดท้ายคือวันสิ้นเดือนที่ผมบอกว่าเขาต้องซื้อให้เสร็จถูกไหมครับ ข่าวคุณม่อนถูกก็ป่ะฮะที่เขาลดน้ำหนักการลงทุนเมืองไทยเนี่ย
มอมอร์แกนสแตนเล่ค่ะ
ข่าวมันน่าจะเป็นเพิ่มน้ำหนักนะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่น่าจะเป็นลดนะครับข่าวลวงป่ะฮะว่าลดนะ
อ๋อเหรอ โอ้เหรออ่านผิดหรือเปล่า
ผมยังไม่เห็นเลยนะปกติจะมีส่งมานะฮะ
อืมอืมอืม
คือผมเนี่ยไม่เห็นเลยว่ามอร์แกนสแตนเล่เขาเขาให้ความเห็นยังไงแล้วปกติเนี่ย
อืมอืม
ถ้าให้ความเห็นเนี่ยเขาจะให้กลางเดือนกุมภานะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้นี่นี่วันสุดท้ายแล้วยังไม่ได้เห็นให้เลยเลยผมยังไม่เห็นเลยนะ
เออไปหาที่ไหนก็ไม่รู้ฝันไปเปล่าวันนี้
เออผมไม่เห็นนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาให้ว่ายังไงนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้เราบอกว่านี่วันสุดท้ายแล้วเขาซื้อเนี่ยมันมันน่า
อืมอืม
มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเพิ่มน้ำหนักนะครับแต่ถ้าผมคาดเนี่ยผมว่าวันนี้สถาบันซื้อ
อ๋อเพิ่มน้ำหนัก ค่ะอินทัชเนี่ยเห็นเห็นเลย
ผมว่ากลุ่มสถาบันในซื้อเพราะว่าหุ้นที่ขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์ใหญ่นะฮะเป็น
อืมอืมอืม ค่ะ
หุ้นปูนที่เรา
อืม
หุ้นน้ำมันปิโตรเคมีซึ่งเราบอกแล้วว่าวันนี้มันจะ
ค่ะ
rebound นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มกลุ่มที่เราไม่ได้คาดว่ามันจะขึ้นเนี่ยก็คือตัวอินทัชเนี่ยไม่ได้คาด
อ๋อเหรอ
อ่าผมไม่ได้ขึ้น
อืมเทคนิคไม่ออกเลยเหรอพี่เทคนิค
เทคนิคมันออกวันนี้ว่าวันนี้ถ้ามันขึ้นต่อไปมันไปละ
แล้วควรจะซื้ออินทัชกลับไหมวันนี้
เออมัน break high นะฮะมัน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 ทำหัวที่สามมันบอกว่ามันต้องผ่านถ้าไม่ผ่านมันจะลงแรง
เอาไงล่ะ
อ่ะก็ก็ต้องเอาไปเอาไปครึ่งแล้วกันห้าสิบห้าสิบก็อย่าซื้อร้อยซื้อห้าสิบหุ้น
เสี่ยง อ่ะ ก็เก็บอินทัชไป
ใช่ทำนองนั้น
อืมค่ะ
นะครับแต่แต่นิสัยผมอะ
ค่ะ
อ่าผมจะไม่ซื้อหุ้นที่ขึ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าผมดูตามปัจจัยเนี่ยถ้าถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมผมจะเลือกสเต็กอยู่ในพอร์ต
ค่ะสเต็กค่ะ
นะครับว่าผมจะเลือกบางจากอยู่ในพอร์ต
อืมบางจากค่ะ
นะครับ
เพราะอะไรถึงเลือกสองตัวนี้ค่ะ
เอ่อสองตัวนี้มี มีโปรเจกต์พื้นฐานที่จะกำไรข้างหน้าที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
เพราะสเต็กก็มีฐานทางการเงินดีการประมูลงานทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับอ่าเขาไม่จำเป็นจะต้องไปไปมีปัญหาไม่ต้องเพิ่มทุนไม่ต้องอะไรเลยเพราะมีทุนเยอะนะครับ
อ๋อค่ะอืมอืม
ส่วนบางจากก็มีโปรเจกต์ของเรื่องพลังงานนะครับที่ดีสองตัวเนี้ยก็น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มธนาคารนะให้ผมเลือกผมก็เลือกแบงก์กรุงเทพ
แบงก์เทพ บี บีแอล
ผมเลือกแบงก์เทพนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ดินเนี่ยผมคิดว่ามันปรับฐานแล้วร้อยมันปรับฐานนี่มันเลือกได้ทุกตัว
อ๋อที่ดิน
นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะแล้วเป็นจังหวะของมันนะครับ
โรจนะ อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมผมยังเลือกอมตะอยู่นะครับ
อมตะตัวตัวพ่ออ่ะ
ใช่นะครับ ผมยังเลือกหุ้นแบบนี้อยู่หุ้นที่ไม่ยังไม่ได้ทำ
อุ้ยยี่สิบห้าเลยอ๋อ
อาการอาการให้คนเริงร่าดีใจแล้วเราผมคิดว่าเริงร่าดีใจเพื่อขายมากกว่านะฮะ
อืมอืม
หุ้นบางตัวนะครับ ที่มันขึ้นแรงๆนะครับ
ค่ะ
พูดถึง เอ็ม ดี เอ็กซ์ พี อี ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เองนะฮะ
เอ้าก็ยังไปได้อีกเยอะเลยสิคะ
ถ้าพี อี สี่สิบนะก็ก็ขึ้นไปได้ สี่สิบไง
สี่สิบบาท เอ็มดีเอ็กซ์
คือผมก็ว่าไปตีความกันผิดหรือเปล่าว่า
พีอีสี่สิบ
หุ้นที่ พี อี นะครับ ไม่ถึง สี่สิบ เล่นถึง สี่สิบ ได้อะ
เออเออมันก็คิดได้นะ
เออ มันตีความหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
มันนึกได้ ค่ะ
ถ้าคุณไม่ให้เราเล่นหุ้นที่ พี อี เกิน สี่สิบ ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะเล่นหุ้นที่ พี อี ไม่ถึงสี่สิบให้ไปที่
ต่ำกว่าสี่สิบ
สี่สิบ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมครับ เลยเราจะดูแค่กำไรแค่สี่งวด
อืม
สี่ไตรมาสเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไตรมาสข้างหน้าอีกอีกอีกสองเราไม่รับผิดชอบ อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อ ก็เหมือน สี่ เค มั้งที่ว่า พี อี พันเท่าก็ก็โดนใช่ไหมฮะ
เออใช่นะครับคือมันตีความกันอย่างนี้มันไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ
คือคือหุ้นเนี่ยมันจะต้องมีกำไรต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันถึงจะขึ้นได้ พี อี ไป สี่สิบ นะครับ
คือไม่ต้องไปดูอนาคตดูแค่ย้อนหลัง
ใช่คือต้องดู พี อี ในอนาคตน่ะคือกำไรอนาคตน่ะมันถึงจะเล่นขึ้นไปรอ
ค่ะ
พี อี ขึ้นไปรอนะครับแต่ถ้าใช้วิธีคิดกันแบบนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่ามันมันตลาดไม่ให้ทำอันนี้กูก็จะทำแบบเนี้ย
ค่ะเอามีทางทำ
ใช่คราวนี้เราเองเราเป็นนักลงทุนเราก็บอกว่าเราจะเอากับเขาไหมแสดงว่าเขากำลังเก็งกำไรกันแบบรุนแรงแล้วคือตลาดก็เรียกว่ามันเอาไม่อยู่เนอะไหมฮะ
ค่ะก็ดูผู้จัดการตลาดเขาพูดยังไงก็ทำตรงข้ามก็ได้
เออใช่ใช่จำนองก็ผมคิดแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นให้ดูอีกวันหนึ่งตลาดวันนี้คือ volume มันเยอะมากแล้วมันไม่ได้ทำ high
ค่ะ
คือ volume ที่สูงสุดเนี่ยต้องอยู่วันที่เบรก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ volume มันสูงสุดนะผมคิดว่าวันนี้อาจจะถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับมันอยู่ที่
อืม
SET Index ประมาณอ่าถ้าปิดดูปิดตรงนี้นะครับอ่าเท่าไหร่นะคุณม่อนปิดตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับมันเป็น volume สูงสุดเนี่ยมันก็มันไม่น่าจะไปต่อได้
อืมค่ะ
นะครับ
อืมก็ลดพอร์ตการการการลงทุนนะคะ
ก็ขึ้นมาก็เป็นโอกาสที่เราก็ขายไปบางส่วนนะฮะขายสามสิบแล้วแต่ว่าเรามีหุ้นอะไรอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะเอาเงินไว้ก่อนเนาะ ค่ะค่ะ
ขายขายเพราะเราก็บอกแล้ววันนี้กลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานเนี่ยมันจะ rebound
ค่ะค่ะ
มันก็ rebound จริงๆนะฮะ
ค่ะ
เมื่อมี rebound ให้เราขายเราก็ขายไปแล้วพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่ามันวิ่งขึ้นไปเราก็ไม่เป็นไรเราซื้อกลับก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่วันนี้เราควรจะลดไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ของพอร์ตนะฮะ
อืมพลอยพลอยทยอยปล่อย
แล้วก็ถ้ามันวิ่งไปจริงๆเดี๋ยวมันขึ้นไปพันพันหกใช่ไหม
ก็ไปปล่อยตรงนั้นอีกช็อตหนึ่ง
ไปไปขายสามสิบ
อืม
ขายไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาเล่นเก็งกำไรหุ้นเป็นรายตัวไปนะฮะ
อืม
ผมว่าตอนนี้ดู risk นิดนึงนะครับมันเหมือนกับว่ามันมันจะเอาชนะอะไรค้าขานกัน
ตัวไหนนะคะ
ผมดูเหมือนว่าตลาดกับนักเล่นน่ะ
อ๋อค่ะ
กำลังจะเอาชนะค้าขานอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดนะครับมันทำให้การลงทุนอ่ะมันไม่มีเหตุไม่มีผล
ค่ะ
อย่าง ที จี ซี ไอ วันนี้ถ้าปิดเจ็ดบาทเจ็ดสิบนะฮะ
อืม ค่ะ
มันขึ้นไปแปดสามห้านะ
ค่ะ
แล้วถ้าคุณไม่รู้ว่าตกลงคุณก็เป็นอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณจะถือได้ไหมอย่างเงี้ยมาถามเราเราก็ตอบไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะเขาเก็งกำไรนะฮะเขาเรียกตลาดหุ้นหุ้นแบบนี้เป็นหุ้นเก็งกำไรแล้วถึงขั้นที่เขาแบบว่าลากขึ้นมาในวาระสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้พวกสถาบันเขาก็นั่งดูขายใหญ่หรือว่าตัวใหญ่กับรายย่อยสนุกสนานเริงร่ากันไป
อ๋อนั่งดูฮะ เขาเขานั่งดูเพราะว่าเขาซื้อหุ้นพวกนี้ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
นะครับถ้าเขาซื้อได้เขาคงซื้อเหมือนกันแหละ
อ๋อค่ะ
แต่เขานั่งดูอยู่นะครับ
ค่ะ
เราเราก็ต้องนั่งดูก็ได้เราก็ขายไปแล้วนั่งดูนะฮะ
ไม่เขาทยอยเก็บพวก Big Cap อยู่นะ
ใช่นะฮะ
เขาจะรอประมาณเก้าเดือนผลตอบแทน
ผมผม ผมผม ผมขอออกความเห็นนิดนึงคือพรุ่งนี้ตลาดอาจจะไม่เป็นเหมือนวันนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นตรงกันข้ามเลยนะ
อืม อืม
เพราะวันนี้มันตรงกับที่เราคาดว่ามันจะ rebound ขึ้นมาซึ่งเราแนะนำว่ามัน rebound ขึ้นมาเราให้ขาย
ค่ะ
นะครับมันก็ไม่ได้ผิดกับที่เราเราคิดนะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเราก็ยังยืนยันแนะนำว่าลดน้ำหนักการลงทุนไปสักสามสิบหรือสักห้าสิบอะไรก็ได้
อืม ไม่ต้องทนถือที่จะเอาพันหกร้อยห้าสิบกับเขา
เออถ้าถ้าจะถือหุ้นตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นหุ้นที่ไม่เกี่ยวกับ index
ค่ะ
หุ้นที่แบบไม่ไม่มี volume เลย
ค่ะ
นะครับเป็นนั้นน่าถือได้แต่ถ้าหุ้นที่มัน volume เข้าแล้วคนส่วนใหญ่เข้ามาตะลุมบอนแล้วนะครับ
ค่ะ
แบบแบบหุ้นของกระเบื้องเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะกลุ่มกระเบื้อง
แบบนี้ต้องต้องระวังแล้วนะเขาตะลุมบอนกันแหละ
ค่ะค่ะ อ๋อ ตะลุมบอนค่ะ
ตะลุมบอน
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ ก็นี่คือกลยุทธ์ยุทธวิธีของการลงทุนใช่ไหมคะพี่นิพนธ์
ผมผมอาจจะผิดก็
ค่ะ
ผมอาจจะผิดก็ได้เพราะว่าผมดูในเชิงของตอนเนี้ยเราอย่างเราพูดถึงหุ้นเนี่ยเราซื้อมาจากข้างล่างแล้วอะถ้าเราขายวันนี้เราพอใจถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็เล่นหุ้นเราก็ได้กำไรกันเยอะแล้วช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ยู วี เป็นอะไรก็แล้วแต่นะเรากำไรมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
อของอีตันไทยเนี่ยเราก็กำไรกันมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะผ่อนพอร์ตไปบ้างอะไรไปบ้างแล้วก็ถือพอร์ตสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะผมว่านะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังไงยังไงเราค่อยมาประเมินวันจันทร์ใหม่ก็ได้
ค่ะได้
นะครับผมคาดว่าตลาดหุ้นมันน่าจะปรับฐานสองสัปดาห์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผมอาจจะผิดก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ตามดูไปนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ ขอบ เอ้ย ไม่ ไม่ ฟิวเจอร์ พี่
อะไรนะ
<laughs> ฟิวเจอร์ ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็พอผ่านหนึ่งศูนย์หกก็เป็น long นะฮะคือเราเราบอกว่าให้เสี่ยง long ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนปิดตลาดเราบอกให้ long มานะครับถ้าถามผมตรงนี้ผมทำไงใช่ไหมครับผมถือลุ้นพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ถ้าไม่เปิดทำ
อืม
new high ของวันนี้ผมปิด
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ผมยังไม่ปิด
อืม
เพราะเพราะเราเสี่ยง long มาตั้งแต่เมื่อวานถูกไหมครับ
อ่ะ แล้วไม่โดน stop loss เมื่อวานไปเหรอฮะ
ไม่เสี่ยง long ตอนตอนตอนปิดตลาดแล้วจะ stop loss ได้ไง
ค่ะ ตอนเช้าที่มันลงหนักค่ะ
เราเราเราก็ไม่โดนฮะไม่ถึงเพราะว่าเราเก้าหกมันลงไปแค่แปดเก้ามันสิบจุดมันไม่โดน call อยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ อ๋อเก้าหก เก้าแปดหกกับเก้าแปดเจ็ดโอเค
เราเรายังไม่ถึงจุด stop loss จุด stop loss ก็คือเก้า เก้าแปดศูนย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถือมาพอถือมาวันนี้ถ้าเราอยากจะปิดเราก็ปิด
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากปิดก็คือว่าพรุ่งนี้ถ้าเปิดมาแล้วไม่ทำ high นะครับ
ค่ะ
เราปิด
ค่ะ
นะครับคือ future นะครับ
อ่ะ ฟิวเจอร์เนาะ
ส่วนทองคำก็ภาพที่บอกว่าพอชนแล้วก็ลงถูกไหมฮะ
ทองค่ะ สองสองแปดลง
ก็ลงละ
อ่า
ลงก็ฉะนั้นเราก็ เราก็ต้องไปดูที่ low เดิม
ค่ะ โลเดิมเท่าไหร่นะพี่ขอโล
low เดิมก็คืออ่าถ้าเป็นตัวฝรั่งก็คือหนึ่งห้าห้าสี่นะฮะ
หนึ่งห้าห้าสี่ค่ะ
ถ้าเป็นตัวไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
สอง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 สาม
ตัวนี้จะเป็น J แล้วใช่ไหมฮะ
J แล้วค่ะพี่ J หนึ่งสามค่ะ
เป็น J นะฮะ J ก็โหยไม่ทันแล้วมั้งสองสองหกหนึ่งศูนย์เห็นไหมครับ
ค่ะ เห็นอยู่
พอไม่ผ่านแล้วลงเลยนะครับ bottom ก็อยู่ที่สองสองสองห้าศูนย์นะฮะ
สองสอง
ประมาณ สามร้อย
ร้อย ค่ะ
นะครับ ก็คือต้อง short close ไปละท่านี้ต้อง short close ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองรอลงไปซื้อข้างล่างนะฮะ
ค่ะ
ลงไปลองข้างล่างใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ